สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินพามาเที่ยวงานประกวดบอนสีนะ
เอาอย่างนี้ก็ประกวดได้เหรอต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆขนาดเนี้ย
ไม่ได้ประกวดเอามารวมเฉยๆ อันนี้ไม่ประกวดจากกลัวได้แชมป์แล้วเดี๋ยว <laughs> คนคาใจอีก <laughs> นานๆมันจะมีขุนแผนมารวมกันสักทีเนาะตับขุนแผนมา อันนี้ชื่ออะไรขอความรู้หน่อย
อันนี้ขุนแผนนะครับ
อันนี้ ขุนแผนสวยมาก พระเอกของเรื่อง และอันนี้ อันนี้
นี่ขุนช้าง
ตัวโกงของเรื่อง <laughs> โกงกับพระเอกมาอยู่ด้วยกันอ่ะ แล้วก็อันนี้
แก้ว อันนี้หมื่นหาร
หมื่นหาร
หมื่นหา
หมื่นหารโจร
โจร อันนี้เป็นโจร
โจร
และ
มามาตั้งเลยต้นสิ
ได้
ได้ครับ จะได้ครบจะได้ครบหกต้นได้ยังไม่ติดครับ
หนุมาน ยัง และอันนี้
ได้เลยอันนี้นางแก้วกิริยาครับ
นางเมียขุนแผน
เมียขุนแผน เมียคนที่ คนที่สี่
เมียคนที่สี่
ใช่ไหม
ใช่
เมียคนแรกสายทอง
สายทอง
สายทองวันทอง
และอันนี้
นี่เถนขวาดแดง
เห็นขวาดแดง
เห็นฝาดแดงเป็นอาจารย์
อ่า
อันนี้
นี่นางเมย
นางเมยนี่ก็เมีย
นางเมยแต่
แต่ไม่ไม่น่าใช่นางเมย
สีมันเพี้ยนแล้วครับนางเมย
เพี้ยนเพี้ยน อันนี้ก็เมียขุนแผน
อันนี้เป็น
คนใช้
คนชะ
เป็นเป็นสาวใช้ของนางศรีมาลาปะ
สาวใช้
นางศรีมาลา
และอันนี้
อันนี้แผงแสงจบเมืองแมนแผงมาจากแสงขแมน แผงมาอีกที
แผงมาอีกทีหนึ่ง และอันนี้
สร้อยทอง
นางสร้อยทอง
เมียขุนแผน
ครับ
แค่
สร้อย
นางสร้อยทองไม่ใช่
สร้อยทอง
ไฟทองไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เมียขุนแผน
หลังๆแล้วนะไฟทอง
ใช่
สร้อยทองเป็นลูกของ
ใช่ปะ
ลูกของพระมหากษัตริย์องค์ใดสักองค์หนึ่งจำไม่ได้
อืม อ๋อ
จำไม่ได้
อันนี้ อันนี้ถ้า
ต้องไปดูในเสภาอีกทีนึงครับ
<laughs> ถ้าเราชอบเราก็จะเนาะ และอันนี้
นี้แว่นฟ้าทองครับ
แว่นฟ้าทองนี่คือชื่อของ
ชื่อ
ชื่อ
นางแว่นฟ้าทอง
นางแว่นฟ้าทอง
อ๋อ อันนี้
ไพจันทร์
พลายจันทร์
พายจันทร์ พายจันทร์นี่เป็นใครลูก
พลายจันทร์เป็นชื่อของขุนไกร
อ๋อตอน
ชื่อเดิมของขุนไกรครับ
อ๋อ แต่วันนี้ไม่มีขุนไกลมาเนาะ
ไม่มี
ไม่มีครับ
เห็นข้างนอกวางขายอยู่ขุนไกล และอันนี้
พันจันทร์
นี่พันจันทร์
พันจันทร์ และอันนี้
ภายนรงค์
พายนรงค์
อ๋อ อันนี้
มอนใหม่
สวยจัง และอันนี้อีกต้นหนึ่ง
เจ้าล้านช้างครับ
เจ้าล้านช้าง สวยจริงทุกต้น อันนี้อยู่ในตับขุนแผนนะ
ขุนช้างขุนแผน
ขุนช้างขุนแผน สวยทุกต้นนี่ และนี้วันนี้ไอ้ตับรามเกียรติ์มีมาน้อยอยู่เนาะ ตับรามเกียรติ์มีน้อย อันนี้คือหนุมานออกศึก และอันนี้ นิลพัก อันนี้หนุมานครองเมือง อันนี้ชื่ออะไร สีดาป่ะ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย แป๊บหนึ่ง ไอ้นี่หนุมานประสานกาย แต่ตับขุนแผนคือสวยมากจ้ะ
แต่อันเนี้ย ไม่ทองแก้วก็ อ่าทองแก้วได้แต่อันเนี้ยคุณขาดสองต้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายพินจะพาดูไอ้นี้เนาะ ตับ ตับไอ้นี้อีกตับวีรชนเดี๋ยวขอชื่อตับวีรชนอีกตับหนึ่งเนาะ หนูอย่าเพิ่งไปนะลูก นี่นะตับขุนช้างขุนแผนนะอันนี้สวยมาก เนี่ยก็ บางบางมันแบบ นานๆจะเขาจะประกวดแยกประเภทอย่างนี้นะ